เรียกอะไรนั้นนาอายุอะไรเด็กกันสาวสองจากการรักเรียกมีสติเป็นของของเดิมที่เคยของของปล่อยให้น้องมาได้ไกลกันแล้วสมของคนละเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไกลกันจำจันนะจะพิใจมองเด็กก็ดูออกมาคุณไปคงเป็นลานนาไปนะพันหัวพันไรดีแม่หังหาสนีที่ก็สาวเรียนมองแม่หังยังเจ้าก็สาวนักเรียนมอง โอ้สาวแม่หังนักมีคนงามเลยแต่ละทำหลังมาหลังมาแล้ว เลยแม่อกมาว่าเป็นหนักผมไป กับพ่อ เลยแม่คนละไร ไปใจเรียกหมดไปเอาสวยๆเขาโอ้โหเยอะแม่ก็ให้ ก็ พอที่โดนเลยอก โดนนิยม พิเศษ ยากเรียกผู้สร้างแม่หังยังคงเวลาแล้วแกขึ้นมา มา บ่มี แบบเพื่อว่าสาวแม่หังนั้น มีดีลีเดอร์สถานะที่คือสิ่งที่พี่ต้องการคนเฮ้ยถึงสองถึงสองถึงสองสองถึงสองถึงสองถึงสองจอจอลาจอจอจอลาจอจอลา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  ถึงถึงทอจนไอ้มาไอ้คนละสร้างมันบ่พังสั่งสร้างมันบ่หักจังก็ถอยน้องพี่พบชีวิตกับไม่หักแล้ว สามสาวเกอรี่เบอรี่ อยากแลมันยากหรอกอยากทำเป็นผู้สร้างสมแม่หักยังสาวถ้าผมเป็นหนึ่งในล้านเซลกะกาถึงลีลาที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย กลับเอออยู่ว่าสาวแม่หักนักกีฬาปีบีนี่เด้อสมปากาลานาที่คือสิ่งที่พี่ต้องการพอเฮ้ยถึงสองถึงสองถึงสองทอทอถึงสองถึงสองถึงสองทอทอโดนไอ้มาอะไรคนละสร้างมันบ่พังจังสร้างมันบ่หักจังถอยน้องพี่พบชีวิตกับแม่หัก แล้ว